สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่าความกลัวนะคะ เป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความเจริญของเรามากๆเลยนะคะ ขัดขวางความสำเร็จของเรามากๆเลยเนาะ เพราะว่าบางคนนะคะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวจะทำไม่เป็น กลัวจะล้มเหลว กลัวจะไม่ประสบผลสำเร็จ กลัวจะโดนนินทา กลัวจะโดนกล่าวหา กลัวจะโดนทุกอย่างค่ะ คือกลัวทุกอย่างนะคะ อย่าไปกลัวนะคะถ้าเราทำไม่ได้ ถ้าเรากลัวไม่สำเร็จ เราก็แค่เรียนรู้ให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยๆลงมือทำ ทำไปทีละขั้นตอนนะคะ จนกว่าเราจะชำนาญในเรื่องนั้นๆ แล้วความสำเร็จมันก็จะมาเองนะคะ แล้วก็กลัวทำไม่ได้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีใคร ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะทำ อยากทำอะไรแล้วทำไม่ได้นะคะ มนุษย์ของเราอะเกิดมาเพื่อเรียนรู้แล้วก็เพื่อลงมือทำ เพื่อเก่งนะคะ ทุกคนนะถ้าเราอยากจะทำอะไรจริงๆจังๆอะค่ะ เราทำได้นะคะ เรามีความสามารถมากพอ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าเราทำได้นะคะ เพื่อให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราทำจนชำนาญแล้วอะค่ะ ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือกลัวถูกนินทานะคะ อย่าไปกลัวค่ะ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีการโดนนินทากันทุกคนนะคะ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเขาก็ยังโดนนินทาเลยนะคะ เราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา มันก็โดนนินทาบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องของเขานะคะ เขาอยากจะพูดก็ปล่อยเขาไปนะคะ อย่าให้คำพูดของเขามาทำลายอนาคตของเรา มาทำลายเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็กลัวความคิดของคนอื่นว่าเขาจะคิดอย่างนั้นอย่างนี้กับเรา อย่าไปคิดค่ะ ปล่อยวางนะคะ เราทำดีที่สุด ให้เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เรา ตั้งเป้าหมายยังไง เดินให้ไปสุดทางนะคะ เราอะทำดีที่สุดแล้ว เราทำให้ ในแบบของเรานะคะ ใครเขาจะคิดยังไงกับเรา ก็อันนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในการเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ มันต้องมีคนรักแล้วก็มีคนชังเป็นเรื่องของธรรมดานะคะ ต่อจะให้เราจะให้ทุกคนมาชอบเราหมดเลย มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็มีอะไรที่เขาไม่ชอบเราในตัวเรามันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรารู้ว่าอะไรที่เขาไม่ชอบหรือว่าอะไรที่เราพอแก้ไขได้ เราเราก็แก้ไขมันนะคะ แต่ถ้าอะไรมันเกินสุดวิสัยจริงๆ เราก็ ให้ปล่อยเป็นเรื่องของเขาไปนะคะ เราก็ทำของเราให้ดีมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แค่นั้นเองค่ะ ให้เรารู้ตัวว่าเราทำดีแล้ว เราทำได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไปให้สู่จุดเป้าหมาย ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ อย่าแวะข้างทาง อย่าไป มัวแต่กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นนะคะ เราอะเกิดมาเพื่อสู้ เราเกิดมาเพื่อประสบผลสำเร็จนะคะ อย่าได้กลัวเลยค่ะ ออกจากคอมฟอร์ทโซนบ้าง เพื่อไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆรอบตัวเรานะคะ ในในโลกใบนี้ค่ะ มีอะไรใหม่ๆให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่าได้ ให้ความกลัวนะคะมาเป็นขีดจำกัดในการใช้ชีวิตของเราเนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากเก่ง ใครอยากจะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตนะคะ ทักมาหาเราได้เลย indeem ของเรามี mindset ดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้ให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะ หรือว่าจะทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ ก็สามารถทักไปหาได้เลยเนาะ แล้วก็ใครอยากจะสร้างรายได้เสริม ใครอยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ อยากจะสร้างกระเป๋าที่สองที่สามขึ้นมานะคะก็ทักมาหาเราได้นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ